ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
โอเคฟังหมอสวดนะฟังหมอสวดนะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง
ว่าสมา
มีจิตมารักกูทุกคน
ให้มีจิตมารักกูทุกคน
ไม่เบื่อสักวันเดียว
ไม่เบื่อสักวันเดียว
โนเมต สาธุ
สาธุสาธุสาธุ โอเค เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ
อาทิตย์หน้า
ทีอาทิตย์หน้านะ
อาจจะทำเพื่อไม่แน่
โอเคครับสวัสดีครับ